เฮ้ยเบื่อดูหนังโป๊ดีกว่า
ดูอีกแล้วไม่ชวนเลยนะลูก
เสือก อ้าวบักคำทองมันหายไปไหนแล้ว
มีใครอยู่ไหม
ไม่มี ไปเที่ยวกันไหมไหมไหม
พ่อมีชายหรอ
คิดไรออกและ ไอ้ยามขนตูสีทองแกต้องตาย คนนี้อึ้งไปเลยอยู่ แปลงร่างไงไม่รู้จักหรอ ดังแน่พี่ตูนขอทาน เออแล้วไอ้นั่นเสียงมันเปลี่ยนตอนไหนวะ